ต่อไปนะคะ การหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งนะคะ ในระบบพิกัดเชิงขั้ว การหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งในที่นี้นะคะ เราจะเน้นพื้นที่ที่อยู่ระหว่าง r เท่ากับ f theta แล้วก็ r สอง เท่ากับ g theta เมื่อ theta อยู่ระหว่าง c หนึ่ง theta หนึ่งและ theta สองนะคะ รูปก็จะประมาณนี้ สมมุติว่านะคะ อันนี้คือ theta หนึ่ง theta สองนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ f theta และตัวเนี้ยนะคะ g theta เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ต้องการคือพื้นที่ส่วนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำการลากเส้นผ่านพื้นที่นะคะ ไม่ว่าคุณจะดึงเส้นตัวนี้มาด้านนี้หรือด้านนี้ มันจะต้องผ่านนะคะ เส้นสมการ r สอง อ่า สองเส้นเสมอนะคะ ถ้าในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็จะทำการหานะคะ เพราะว่าปกติพื้นที่เนี่ยมันจะกินพื้นที่ตั้งแต่ทั้งหมดใช่ไหม อันเนี้ยคือหนึ่งซีต้านะคะ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือหนึ่งชิ้น และนี้คือหนึ่งชิ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ชิ้นนี้เราก็จะเอาพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ลบด้วยพื้นที่ส่วนเล็ก ดังนั้นนะคะ ก็จะเท่ากับพื้นที่ส่วนนอกลบด้วยพื้นที่ส่วนใน เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็จะเท่ากับนะคะ พื้นที่ส่วนนอกก็เป็น r นอกกำลังสองไปนะคะ พื้นที่ส่วนในก็เป็น r ในกำลังสองไป ซีต้านะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นในช่วงเดียวกัน ดังนั้นซีต้ามันก็จะเป็นซีต้าเดียวกัน เราก็เลยสามารถรวบซีต้าเอาไว้ด้วยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น r นอกกำลังสองลบด้วย r ในกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจก่อนนะคะ เวลาลากพื้นที่ไปมันเป็นพื้นที่กี่ส่วนกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างค่ะ จงหาพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยเส้นโค้งต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง พื้นที่ใน r เท่ากับ sin เซตาแต่อยู่นอก r เท่ากับหนึ่งบวก cos เซตาเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าตัวนี้คือพื้นที่วงกลม ตัวนี้เป็นรูปคาร์ดิออยด์นะคะ เพราะฉะนั้นรูปที่เกิดขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาอยากได้นะคะ r เท่ากับ sin เซตาเพราะฉะนั้นก็คือวงกลมตัวนี้ค่ะนะคะ แต่อยู่นอก r เท่ากับหนึ่งบวก cos เพราะฉะนั้นต้องอยู่นอกคาร์ดิออยด์นะคะ ดังนั้นพื้นที่จะเป็นตัวนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ a เท่ากับนะคะเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะ เราลากเส้นนะคะ ลากเส้น เราจะได้ตัว r นอกเนี่ยจะเป็นตัววงกลม เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ r เท่ากับ sin กำลังสองลบด้วย r ในก็คือเส้นตัวนี้ค่ะ คาร์ดิออยด์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งบวก cos เซตากำลังสองนะคะ ทีนี้ ซีตาเนี่ยมันตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูตัวนี้เนี่ยดูง่ายเพราะว่าอะไรคะซีตามันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็นะคะตัวซีตามันเริ่มต้นที่ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นวงกลมก็เริ่มต้นที่ศูนย์ถึงพายส่วนสอง เพราะฉะนั้นพายส่วนสองก็จบที่พาย เพราะฉะนั้นของวงกลมก็คือนะคะ ระหว่างศูนย์ถึงพาย เอ่อ พายส่วนสองถึงพาย เหมือนกับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันก็จะได้อะไรคะ ก็จะได้นะคะ เริ่มต้นที่ศูนย์ไปที่พายส่วนสองนะคะ มาตัดกัน แล้วก็จบที่พายเหมือนกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จากรูปเนี่ยมันก็ดูออก เราก็เลยได้ซีตานะคะ เท่ากับนะคะ พายส่วนสองถึงพาย อ่ะ นะคะ ทีนี้ตัวนี้ค่ะ กำลังสอง เรา integrate ไม่ได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเราต้องกระจายตัวนี้ก่อนนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ ตัวนี้อย่าลืมมีหนึ่งอยู่ข้างหน้านะคะ หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะคะ จากนั้นนะคะ เราต้องดูนิดนึง ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ อ่า มันเป็นกำลังสองก็จริง แต่เรามีความรู้ว่านะคะ เอ่อ cos สองเซตา มันมีค่าเท่ากับ cos กำลังสอง ลบด้วย ไซน์กำลังสองเซตา เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะคะ เราก็ดึงลบออก เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเป็นลบใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น cos สองเซตา ลบ cos สองเซตาพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้ อ่า เหลือแค่นี้นะคะ ตอนนี้เราทำการ integrate ได้ทุกตัวแล้ว เพราะฉะนั้นทำการ integrate เลยนะคะ เราก็จะได้เท่ากับตัวแรกก็จะเป็นลบเซตา ตัวนี้ก็เป็นลบสอง integrate cos ได้บวกไซน์นะคะ integrate ตัวนี้ค่ะ integrate cos u ได้บวก sin u แต่ต้อง diff u ด้วย เพราะฉะนั้นได้หนึ่งส่วนสอง จำกัดขอบเขตนะคะ ตัวนี้ต้องเป็นซีตานะคะ ซีตาเท่ากับพายส่วนสองถึงซีตาเท่ากับพายค่ะ อืม เพราะฉะนั้นทำการแทนค่านะคะ ก็จะได้เท่ากับตัวแรกนะคะ ดึงลบออกไปก่อน ก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองนะคะ ของพายลบพายส่วนสอง ตัวนี้ค่ะ หนึ่งส่วนสองกับสองเจอกันหมดไป เพราะฉะนั้นเหลือลบนะคะ ไซน์พายลบไซน์พายส่วนสอง ลบด้วยตัวนี้คูณเข้านะคะ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ไซน์สองพายลบไซน์ตัวนี้พายส่วนสองคูณสองค่ะ เพราะฉะนั้นได้ไซน์พาย เราก็จะได้นะคะ ตัวนี้เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นหนึ่ง ตัวนี้ได้พายส่วนสอง เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นลบพายส่วนสี่นะคะ ลบเจอลบเป็นบวกก็บวกหนึ่งตารางหน่วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สอง อันนี้เป็นพื้นที่ภายนอก r เท่ากับหนึ่ง แต่อยู่ใน r เท่ากับสอง cos เซตา เพราะฉะนั้นอันนี้คือสมการวงกลมทั้งคู่นะคะ เราก็จะมาดูที่ตัวนี้ r เท่ากับหนึ่ง ก็คือตัวนี้ค่ะ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ รัศมีหนึ่งหน่วยนะคะ กับ r เท่ากับสอง cos เซตา เพราะฉะนั้นอยู่ในวงนี้นะคะ ตัวเนี้ยเท่ากับสอง ตัวเนี้ยเท่ากับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันคนคนละอันกัน ทีนี้พอเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาอยากได้พื้นที่ภายนอก r เท่ากับหนึ่ง ก็คือไม่เอาข้างในวงกลมนี้ค่ะ แต่อยู่ใน r เท่ากับสอง cos เซตา ก็เลยได้เป็นพื้นที่ส่วนนี้ ทีนี้พอได้พื้นที่ส่วนนี้เสร็จนะคะ เรามาดูพื้นที่ส่วนนี้กัน ตัวนี้เนี่ยพอเราลากเส้นปุ๊บนะคะ เราจะได้ว่าไม่ว่าเราจะหมุนนะคะ เส้นตัวนี้ไปตรงไหนก็ตาม มันจะได้ออกมานะคะ เป็นสองความสัมพันธ์ของสองเส้นเสมอ ดังนั้นเราจะได้ตัวนี้ค่ะ เป็น r นอก ตัวนี้จะเป็น r ใน แต่ปัญหาก็คือนะคะ ซีตามันกินตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรามาลองหาค่าของเซตาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราหาที่ตัวนี้มันตัดกันที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นหาจุดตัดระหว่างสองอันนี้ค่ะ ก็จะได้เท่ากับสอง cos เซตานะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้น cos เซตาเลยเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้นเซตาก็เลยเท่ากับพายส่วนสาม จริงๆเนี่ย cos มันเป็นบวกทั้งใน quadrant ที่หนึ่งและ quadrant ที่สี่ เพราะนั้นเท่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันก็คือทั้งหนึ่งและสี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะตอบว่าลบพายส่วนสามด้วยก็ได้นะคะ ลบพายส่วนสามด้วยก็ได้ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเรามองเห็นว่านะคะพื้นที่ตรงนี้มันสมมาตรกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะหาทั้งสองส่วน เราหาแค่ส่วนเดียวก็พอนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยใช้นะคะมุมแค่ศูนย์ถึงพายส่วนสาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการอินทิเกรตกันนะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่ากันนะคะ จากรูปนี้นะคะ ตัวนี้คือซีตาเท่ากับพายส่วนสามนะคะ แล้วก็ลากเส้นเราได้ตัวนี้นะคะ เป็น r นอก ตัวนี้เป็น r ในนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นนะคะ r นอกก็คือตัวนี้ค่ะสอง cos เซตากำลังสองลบด้วยตัวนี้กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นสี่ cos นะคะกำลังสองเซตาซึ่ง cos กำลังสองเซตามีปัญหากับเรา เพราะว่าเราอินทิเกรตไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้ลดกำลังเพิ่มมุมสองเท่า เปลี่ยนตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับหนึ่งบวก cos สองเซตาส่วนด้วยสองค่ะนะคะ แล้วลบด้วยหนึ่ง จากนั้นนะคะ ตัวนี้ค่ะสี่คูณสองได้สองอ่ะสี่หารสองได้สองนะคะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ลบหนึ่งค่ะ ก็จะเหลือหนึ่ง ก็เลยเหลือนะคะ อินทิเกรตหนึ่งก็จะได้เท่ากับเซตา ส่วนตัวนี้มันเป็น สอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้น อินทิเกรตเซตานะคะ cos สองเซตามันก็จะได้เท่ากับอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสองอีกทีนึง เพราะฉะนั้นจริงๆคือมันต้องหมดละนะคะ ตัวนี้เป็น สอง อยู่ เราก็ได้มาอีกเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ไซน์สองเซตาเพราะฉะนั้นนะคะ แทนค่าค่ะ อืม เพราะนั้นตัวนี้หมดแล้วนะคะ ก็จะได้เท่ากับนะคะ ตัวข้างหน้าก็เป็นพายส่วนสามลบศูนย์ ตัวนี้ก็จะเป็นไซน์สองพายส่วนสามลบไซน์ศูนย์ ซึ่งไซน์ศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ดังนั้นคำตอบนะคะ ก็จะได้เท่ากับพายส่วนสามบวกด้วยนะคะสองพายส่วนสามได้รูทสามส่วนสองค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่ส่วนสี่นะคะ ต้องเป็นรูทสามส่วนสอง ตารางหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องสัมประสิทธิ์ให้ดีนะคะ บางทีคือเอ่อพอเราทำไปแล้วเนี่ย ถ้าเราเขียนไม่ละเอียดพอเนี่ย บางทีตัวตัวพวกสัมประสิทธิ์พวกนี้มันก็จะพลาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของพื้นที่นะคะ ระหว่างเส้นโค้ง เดี๋ยวคราวหน้านะคะ ก็คือในหัวข้อถัดไปเนี่ยในคลิปถัดไปนะคะ มันจะพูดถึงในเรื่องของพื้นที่เหมือนกัน แต่เป็นพื้นที่ที่นะคะ ผสมกันว่าดูซิว่าคุณจะเข้าใจไหมว่าพื้นที่อันเนี้ยมันเป็นพื้นที่ส่วนเดียวกัน พื้นที่คนละส่วน หรือว่ามันจะต้องเอามารวมกันยังไงบ้างนะคะ